สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน EP ที่ 267 นะครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ หากชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรสอบถามโทรมาปิดได้เลยที่เบอร์ 0892141595 นะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดครับ มาดูพระองค์แรกกันเลยนะครับผม พระองค์แรกครับ นี่ฮะ พระผงว่าน108ครับ 25 ศตวรรษสร้าง อุโบสถวัดท่าข้ามนะครับ สงขลานะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อฮกนะครับ รุ่น 5ครับผม พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อฮกรุ่น5พร้อมกล่องเดิมๆนี่ฮะ นี่ครับ เล่นหากันแพงนะครับผม นี่ครับหลวงพ่อฮกรุ่น5ดูเนื้อเขาเห็นไหมเนื้อเขาจะฟูๆซุยๆอย่างนี้ครับ แต่มวลสารนี่โอ้โหบอกตรงว่าแน่นปลักเลยนะฮะ นี่ฮะหลวงพ่อฮกรุ่น5พร้อมกล่องเลยนะครับ อันนี้ได้บ้านๆนะครับ เอาแบ่งปันเลยนะครับเอา450ครับผม รายการที่1นะครับ ต่อไปรายการที่2อันนี้เป็นนี่ครับ อันนี้พระลึกลับครับผม นี่เป็นคล้ายๆพระลีลาอุ้มบาทครับ แล้วเนื้อเขาเป็นเนื้อผงครับ นี่ฮะ เนื้อผงโคตรเก่าเลย นี่ครับ มวลสารเขานี่หือแน่นป๊อกเลยนะฮะให้พี่ๆดูนะครับ เห็นไหม เป็นพระ นี่ฮะ เนื้อผงเขาอะ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ แล้วเลี่ยมเก็บนะครับ นี่ด้านหลังเป็นรอย นี่ฮะ รอยกระดานหรือรอยกาบหมากเนี่ย อันนี้นะฮะที่มาที่ไปดีนะครับ เนี่ย แต่ไม่ทราบว่าเป็นของสำนักไหน เนื้อผงผสมน่าจะเป็นผสมว่านครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะ เนื้อเก่าเนี่ย นี่นะครับ รายการที่2ครับ เอา อันนี้เอา ลึกลับเอา400แล้วกันครับผมลึกลับแท้ดูง่ายครับ ต่อไปรายการที่3รายการที่3ครับ อันนี้ผ้าปิดตาฮะ ปิดตานี่ครับ รักแดงๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อผงครับ รักแดงๆแล้วเก่าหิ่งๆเนี้ยนี่ดู นี่ฮะ มียัน5ด้วยนะครับ แล้วแห้งนะฮะ แห้งแก๊กเลย ผ้าปิดตาเนี้ยอย่างเงี้ย นี่ฮะ สไตล์ผ้าบ้านๆนะครับ โจแจนนะฮะ นี่ครับ เห็นไหม พระ แม่ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ลองเทียบพิมพ์ดูนะครับ ลอง search หาข้อมูลหรือเอา รูปไปเทียบพิมพ์ก็ได้นะครับ มีหลังยัน5นะครับ นี่พระปิดตานะครับ นี่เอา350ครับผม พระปิดตาเนื้อแห้งๆเก่าๆเนี่ยดูนะฮะ เห็นไหมเคลือบลักเก่าๆดูนะอู้ยพระ นี่ครับ นี่ครับผม รายการที่3ครับ เอา350ครับ พระปิดตานะฮะรายการที่3นี่ครับ ต่อไปรายการที่4ครับ รายการที่4นี่ครับ นี่คือรายการที่4เป็น นี่ฮะพระสมเด็จอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับไม่ทราบที่ ศิลปะสวยงามครับดูนะฮะ เห็นไหมแล้วเนื้อเขาเก่าหิ้งบ้านๆเลยนะครับดู อุ้ยเนื้อเนี่ย พระแบบมีอายุครับแต่นี้ไม่ทราบที่งั้นแล้วก็พิมพ์อย่างเงี้ยเป็นพิมพ์แปลกๆครับดูนะฮะเนี่ยพิมพ์แปลกๆพิมพ์แบบ แม่ ดูนะครับนี่ฮะคราบความเก่าเห็นไหม เราดูนะครับด้านข้างแล้วเนื้อผงเขาสวยจริงๆนะ นี่ฮะ พระองค์นี้น่าค้นหานะครับ นี่ฮะแล้วพระแบบโอ้โหสไตล์พระดูง่ายๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับพระ แล้วเนื้อคนนี้แบบ นี่ฮะ โอ้เนื้อเก่าจริง นี่นะครับ นี่ครับพระสไตล์บ้านๆเลยครับเอา นี่เอา350ก็แล้วกันเอาไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ350นี่แท้แน่นอนครับผมนี่ครับ แต่ศิลป์อย่างนี้ศิลปะนี้ไม่แน่ใจว่า ทางเหนือทางใต้ทางภาคกลางภาคตะวันออกครับนี่ครับ นี่ครับแท้แน่นอนครับ350ครับรายการที่4ต่อไปรายการที่5ครับแหมพระลึกลับเยอะนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับนี่ครับเนื้อดินมีมวลสาร2ก้อนครับนี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วเนื้อเขานี่เก่าปึกเลย ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ดูอันนี้มีจานด้วยนะครับนี่ฮะมีจานด้วยนะครับนี่นะครับมีจานด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับ นี่ฮะ เอา300แล้วกันครับนี่ฮะ เนื้อดินเก่าๆ300 บาทน่าค้นหาครับรายการที่5ต่อไปรายการที่6ครับ ที่6เอานี่ดีกว่าครับ รายการที่6อันนี้ พระเลี่ยงครับพระเลี่ยงลำพูนนะครับลงรักมานะครับดูนะครับเห็นไหมครับรักแดงแป๊ดเลยรักเก่าจริง รักร่อนออกนะครับนี่ฮะ อันนี้ดูนะครับรัก ดูรักก็จบแล้วครับนี่ความเก่าของเขานะครับนี่ฮะพระเลี่ยงลำพูนนะครับนี่ฮะ ดูนะฮะ เห็นไหม รักแดงแป๊ดเลยนะฮะจะดูพระเนื้อดิน ดินสวยด้วยนะครับนี่ฮะ ลง เคลือบรักไว้นะครับรักร่อนแล้วนะครับ นี่ฮะพระดูสวยแล้วรักแดงแดงฮะดู โอ้โห นี่ครับน่าค้นหานะครับแล้วสวยด้วยเอา400ครับผม นี่ฮะเก่าจริง เอา400ครับพระเลี่ยงนะครับเนี่ยหรือพระสามนะครับ นี่ครับมี3องค์พระโมคคัลลาสารีบุตรพระสามเนื้อดินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ รักแดงๆนี้ครับน่าจัดครับ400 บาทครับ <coughs> รายการที่6ครับ400 บาท ไปรายการที่7ครับซุ้มกอไม่มี กระหนกนะครับอันนี้เนื้อออกโทนดำนะครับโทนเทาดำ โทนเทาๆนะครับนี่ฮะ สไตล์แบบ นี่ครับ ไม่มีกระดกนะครับนี่พระซุ้มกอไม่มีกระดก อุ้ยเนื้อนี้สุดยอดแล้วองค์ล่ำสำนะครับความลึก หน้าตานะครับ นี่ครับ แคปรูปนะครับลองเทียบพิมพ์ดูนะครับผมองค์นี้เอา350ครับรายการที่7นะครับผม ซุ้มกอไม่มีกระหนกนะครับ ไปรายการที่8ครับ นี่เป็นพระสมเด็จอันนี้พระสมเด็จองค์นี้นะ คือ แม่จะเป็นพระเกจิหรือพระอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่เนื้อเขานี้บอกตรงๆเลยว่า ตุบตับ เนื้อแห้งแก๊กเลยนะฮะนี่ครับ จะให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะลาดำนะครับลาดำที่อยู่กับองค์พระนี่ฮะ แห้งจริงๆดูนะครับ เนี่ยโอ้โหเนื้อ ดูนะครับโอ้โหเนื้อ ดูนะครับด้านข้างนะครับ ดูนะครับด้านหลัง นี่ฮะเห็นไหม เนื้อเขาแบบแห้งสุดๆเลยฮะนี่ฮะ พระ นี่ครับ นี่ครับให้พี่ๆ FC ได้ดูกันครับนี่ว่าเป็นพระ สมเด็จที่ไหนครับผมนี่ฮะ นี่เอา400ครับผมรายการที่8นะครับแห้งแก๊กเลยนี่ฮะแห้งจี๊ดเลยครับนี่ฮะ แล้วเนื้อแห้งแล้วหนึกนุ่มนะครับนี่ครับ โอ้โห400 บาทรายการที่8ต่อไปรายการที่9ครับรายการที่9รายการที่9มาครับนี่ฮะ นี่เป็นสมเด็จนี่ครับ หลวงพ่อมุ้ยครับผม นี่ฮะหลังจะกดผัดยศหลวงพ่อมุ้ยนะครับ นี่ครับดู ความเก่าดูเนื้อหานะครับนี่ฮะ อุ้ย ดูด้านข้างนะครับ แล้วดูด้านหน้าครับเป็นสมเด็จพิมพ์เหมือนคล้ายๆไกเซอร์นะครับไกเซอร์ นี่ฮะ ลำบึกเลยฮะเอา300แล้วกันครับ300แบ่งปัน รายการที่9ต่อไปรายการที่10การที่10ครับนี่มา นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงินเนื้อหาแบบเก่าๆเนี่ยดู แม่ นี่ครับร่องรอยเนื้อเกินเขานะครับเนื้อเกินเห็นไหมฮะ การเทแล้วเนื้อเกินของเขานี่ฮะ เราดูใต้ฐานนะครับ จะแต่งแบบเรียบครับมีช่อแหละแต่แต่งเรียบครับนี่ฮะ หลวงพ่อเงินดูนะครับใบหน้า นี่เอา350ครับผมหลวงพ่อเงินนะครับดูนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ เอา350ครับผมรายการที่ นี่ฮะ รายการที่10นะครับ350 ต่อไปรายการที่11ครับผม11มาครับนี่ฮะ นี่คือจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับสภาพใช้มานะครับ นี่ฮะสภาพใช้ แต่พระก็นี่ฮะ3 เม็ด ก็ยังเห็นความเก่าอยู่นี่ยุรอยยุบรอยย่นของนะฮะ ของโลหะหูเป็นปิงนะครับ นี่ฮะเอา350ครับจอบใหญ่นะฮะ นี่ฮะลึกๆอย่างนี้ครับ สภาพใช้350ครับจอบใหญ่ นี่นะครับ รายการที่11นะครับ350ไปรายการที่12 2ครับ อันนี้เป็น หลวงปู่สุขครับผมอันนี้เป็นพิมพ์หล่อแบบหล่อโบราณเลยนะครับเนี่ย เนื้อกงเนื้อเกินครับหล่อเสร็จเขาก็มา นี่ฮะมาตัดแต่ง ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับร่องรอยความเก่า นี่ฮะคราบสนิมเขียวเกาะ แต่มุงผ้าเลยนะฮะนี่ฮะ ด้านข้างนะครับ นี่ด้าน ใต้ฐาน นี่ฮะหลวงปู่สุขนะครับเนื้อเก่าจริง ประภามณฑลนะครับดูความเก่าเขานะครับนี่ฮะ นี่ โอ้ยเนื้อ เนี่ย300แล้วกันครับหลวงปู่สุขประภามณฑลนี่ฮะ300 บาทรายการที่12ต่อไปรายการที่13ครับ อันนี้เป็นชินราชครับชินราชน่าจะเป็นพระทางใต้ครับเนื้อดิน นี่ฮะดินแดงดินโอ้ดินเก่าครับ นี่ฮะ ชินราชนะครับ เนื้อดิน นี่นะเป็นกู่ท่าเรือเปล่าครับนี่ฮะ ดูนะครับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก โอ้โหดู เก่าจริงคลาสสิกนี่ฮะชินราช350ครับชินราชเก่าๆนี้นี่ฮะเนื้อดิน350รายการที่13ไปรายการที่14ครับ14มานี่ครับ อันนี้เป็น อะไรนะครับสมเด็จระฆังครับระฆังนะครับสมเด็จระฆัง นี่ฮะหลังยัน10นะครับ เสาห้าวัดช่องแค น่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะดูนะฮะ โลหะทองเหลืองเก่าๆนี่ครับ นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมทองระฆังแบบ เก่าซิดเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ ข้างก็จะเป็นข้างคล้ายๆข้างเลื่อยครับเนี่ยเลื่อย เห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่ครับไม่แน่ใจนะครับว่า นี่ฮะ ทันหลวงพ่อพรหมหรือเปล่าหรือย้อนยุคครับผมนี่ฮะ นี่ก็ยันคมดีครับเส้นตรงเส้นแตกนี่ฮะเอาพี่ๆใดดูแล้วชอบนะครับจัดไปครับเอา350ครับผมนี่ฮะสมเด็จระฆัง หลังยันวัดช่องแค เอา350ครับนี่ฮะ รายการที่4ต่อไปรายการที่15พระกิ่งน้อยครับน่าจะเป็นวัดเอี่ยมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ วัดเอี่ยม ปี06อะไรนะครับนี่ฮะ ผมก็ไม่แน่ใจครับพิมพ์คล้ายๆอุดหลังนะครับนี่อุดหลัง นี่ครับ ดูนะครับความเก่าเขา ใต้ฐานก็ธรรมชาติครับ นี่ฮะ กิ่งเก่าๆเนี่ยดูเห็นไหม โอ้สวยครับเอา350ครับผมกิ่งเก่า นี่ฮะรายการที่15ต่อไปรายการที่16ครับ16มาครับ อันนี้เป็น พระลีลานะครับ นี่ฮะพระลีลา เป็นเนื้อผงครับ เนื้อผงผสมนี่ฮะผสมยาผสมว่านนี่ครับ นี่ฮะดูความแม่เนื้อเขานี่บอกตรงเลยว่านี่ฮะ นี่นะครับ นี่ฮะมีความเก่าในตัวครับเนื้อน่าจะเป็นเนื้อผงยาครับนี่ครับ อันนี้ พี่ๆได้ดูแล้วนะครับเนี่ยดูแล้วทราบที่จัดไปครับนี่ฮะ เนื้อผงยาด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้เลยฮะเนี่ยเนื้อแบบ นี่ฮะมีร่องรอยการจานด้วยครับอันนี้จาน นี่ฮะ เนื้อเขานะครับจะเป็นอย่างนี้ เป็นคล้ายๆผ้าลีลาครับ นี่ฮะเนื้อผงยาครับ นี่ฮะผงผสมยาดูเป็น เนื้อเขาสวยมากแล้วดูนะดูพิมพ์ นี่ฮะ พิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับพิมพ์ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่ฮะเอา400แล้วกันครับผมนี่ฮะเนื้อผงยาพระลีลา รายการที่16ต่อไปรายการที่17ครับ17นะครับเอามา17นี่คือนี่ฮะนี่เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นสมเด็จที่ไหนครับแต่เขามีค่าความเก่าความแห้ง นี่ฮะ นี่ครับผมความเก่าความแห้งของเขาจะเป็นอย่างนี้ เราดูนะครับ เห็นไหมครับมีคราบความเก่า ติดอยู่องค์พระนะครับนี่ฮะ เราดูนะครับเห็นไหม แห้งแก๊กเลยนะครับพระองค์นี้แห้งจริง นี่ฮะ นี่ครับ โอ้พระสมเด็จองค์นี้นะฮะเนี่ย ดูนะฮะความแห้งเห็นไหม แล้วมีเม็ดมวลสารมีความเก่ามีความเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะ สมเด็จองค์นี้นะครับดูเอา350ครับผมรายการที่17นะครับสมเด็จ350ไปรายการที่18ครับ18 รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้ไม่ทราบพระเกจินะครับนี่ฮะ ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับพี่ๆไหนดูแล้วชอบนะครับเอาจัดไปฮะนี่เอา300แล้วกันครับนี่ฮะหลวงพ่อเงิน นี่นะครับใต้ฐานเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ เอา300ครับผม นี่ฮะรายการที่18ไปรายการที่19ครับผม19ครับมา นี่เป็นพระปิรันพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะพระปิรันพิมพ์ใหญ่ แล้วเนื้อเขานี่ครับเห็นไหมนี่คือคาบกุ ไขคาบกุนะครับนี่ฮะ ติดองค์พระพระองค์นี้ดูง่ายครับสวยงามครับนี่ฮะ พระปิรันนะครับสวยงามจริง ด้านหลังเขานะครับดูเห็นไหม ร่องรอยความเก่า นี่ครับ ความเป็นธรรมชาติ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เรียมเก็บไว้อย่างนี้เลยครับนี่ฮะ เอา450ครับผมขออนุญาตเปิดที่450พิมพ์ใหญ่นะครับทีนี้เสร็จ รายการที่20ครับต่อไป นี่ครับ อันนี้เป็นปีรันเปลวเพลิงพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะได้มาคู่กันนะครับผม บ้านๆเลยนะครับนี่ฮะดู นี่คือความธรรมชาติและความเก่าของจริงๆดูนะฮะเห็นไหม นี่ฮะไขขึ้นแบบเป็ดไข่แมงดาเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเปลวเพลิงเล็กนะครับนี่ ร่องรอยการ หลุดล่อนออกไปตามธรรมชาติครับนี่ฮะ เปลวเพลิงเล็กน่ารักมาก ดูไข่ด้านหลังครับธรรมชาติครับ นี่ฮะ โอ้โหดู นี่ครับแล้วเลี่ยมเก็บด้วยนะครับเนี่ยบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับ เอา550ครับผมรายการที่20ครับ ต่อไปรายการที่21ครับ21นี่ครับนี่เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ดูนะครับด้านหลังเห็นไหม ด้านหลังจะมีรอยปริเป็นธรรมชาตินะครับนี่ครับร่องรอยปริ แย้เป็นธรรมชาตินี่คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อเขาจะแกร่งหนึกนุ่มครับนี่ครับ ดูนะครับแล้วมีมวลสารด้วยนะฮะนี่มวลสาร นี่คือคราบความเก่าที่ติดอยู่องค์พระซอกแขนลึกๆดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะพระองค์นี้จะแก่น้ำมันหน่อยนะครับดูนะครับเห็นไหมรอยปริ แยะเป็นธรรมชาตินี่ครับนี่ฮะ ดูนะครับสมเด็จองค์นี้นี่ เห็นไหมเนื้อเก่าครับเก่าจริง สวยด้วยเอา400ครับผมรายการที่21นะครับสมเด็จ ต่อไปรายการที่22 22เอา นี่ครับ22นี่เป็นหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะหลวงพ่อเงิน ดูความเก่านะครับดูสาดูนี่ฮะลึกๆจีวรลึกๆนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับเห็นไหม ดูนะครับ สวยงามครับผม นี่นะครับ หลวงพ่อเงินครับรายการที่22เอา350ก็แล้วกันครับผมนี่ฮะแบ่งปันเลยนะครับ350นี่ฮะพิมพ์นิยม โอ้สวยครับ นี่ฮะ350รายการที่22ต่อไปรายการที่23ครับ23เอานี่ดีกว่าครับ นี่เป็นพระสมเด็จอันนี้เจ้าของเลี่ยมเก็บเลยนะครับนี่ฮะเลี่ยมแบบบ้านๆเลยนะฮะ ภาพนี้ น่าค้นหาครับดูนะครับแล้วพระมีคราบความเก่าคราบ นี่ฮะคล้ายๆคราบความเก่าคราบขี้กู่ครับ นี่ฮะเนื้อแบบ แม่เนื้อเขาสวยจริงนี่ฮะ ความเก่านะครับ นี่ฮะอยู่ในเลี่ยมแบบ เลี่ยมเก็บนะครับภาพนี้ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ดูนะฮะ ดูครับ เป็นพระที่เลี่ยมเก็บแล้วสวยจริงๆครับ นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมครับ ดูด้านหลังนี้สวยสวยมากๆครับดูเห็นไหม ความเป็นธรรมชาติ นี่ฮะเนื้อแกร่งหนึกนุ่มนะครับนี่ฮะ โอ้โห สวยครับ นี่ฮะ นี่ครับ สมเด็จรายการที่23เอา400ครับผมนี่ฮะเรียบ สวยงามมาก ต่อไปรายการที่24ครับ24นี่ฮะหลวงพ่อแพรนะครับเห็นไหม นี่คือหล่อโบราณหลวงพ่อแพร รุ่นแรกเลย นี่ครับเนื้อเกินเห็นไหมการหล่อโบราณ แล้วดูใบหน้าครับ เนื้อทองผสมนะครับทองผสมนี่ครับเม็ดขี้เบ้าครับเห็นไหมขี้เบ้า นี่เป็นหล่อเก่าจริง นี่ฮะ แล้วดูด้านหลังเขา อมเขียวสบายใจเลยครับเนี่ย แล้วก็สบายตาด้วยนะครับเนี่ยเก่าจริง หลวงพ่อแพร นี่ฮะเลี่ยม สวยงามครับนี่ฮะเอา550ครับหลวงพ่อแพรรายการที่24หล่อรุ่นแรก ต่อไปรายการที่25ครับ25อันนี้เป็นรูปหล่อ นี่ฮะ พระตาตนนะครับนี่ฮะเป็นรุ่นหนึ่งครับหรือรุ่นแรกครับนี่ฮะ นี่ครับวัด สำโรง อะไรเนี่ย สำโรงเกียรติอะไรไม่รู้ครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นพระตาตนรูปหล่อรุ่นแรกนะครับนี่ฮะหายากครับเนี่ย แล้วสวยเดิมๆเลยครับ นี่ฮะ น่าจะมาทางภาคอีสานใต้ครับ นี่ครับ ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ด้วยนะครับนี่ฮะพระตาตนนะครับ แล้วสวยจริงเนี่ยนี่โอ้โหเราดูเดิมๆเลยนะครับ พระตาตนนะครับนี่ฮะรุ่นแรกรุ่นหนึ่งครับหายาก นี่เอา450ครับผมพระตาตนนะครับ นี่ฮะ พระตาตนนี่ฮะ วัดสำโรงเกียรติอะไรไม่รู้นี่ครับ นี่นะครับพระตาตนรุ่นแรก450ครับ นี่ฮะ สวยงามครับรายการที่25ต่อไปรายการที่26 26นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะครับนี่ฮะ ดูครับ สมเด็จหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราเนี่ยมีมวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมด้วยนะครับมวลสารเก่านี่ฮะจะมีหมึกเขียนคำไว้ว่าเทียมครับนี่ฮะ พระดูง่ายๆนะครับนี่ฮะเทียมวัดกษัตรานะครับ นี่ฮะ ดูมวลสารเขานะเห็นไหม นี่ฮะเต็มไปหมดเลยครับมวลสารนะ นี่ครับ ในประวัติเขียนไว้ว่ามีมวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมด้วยนะครับนี่ฮะผสมอยู่ โอ้องค์เดียวคุ้มเลยครับนี่ฮะสมเด็จหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา เอา500ครับผมขออนุญาตเปิดที่500 บาท รายการที่26โอ้แท้ดูง่ายครับ ต่อไปรายการที่27ครับ27อันนี้เป็นสมเด็จนี่ฮะเจ้าของพระที่ให้บูชามาบอกว่าเป็นสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับ นี่ฮะ แต่เป็นพิมพ์โรงงานนะครับนี่ ไข่ปลาเล็กครับนี่พิมพ์ไข่ปลาเล็กดูนะครับเห็นไหมครับ แล้วดูครับความเก่าดูใบหน้า นี่ฮะเสียนแหลมนะครับ นี่เป็นพิมพ์โรงงานครับตัวตัด นี่นะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ เม็ดมวลสารเห็นไหมครับรอยครูดรอยธรรมชาติครับนี่ครับ นี่ครับสมเด็จ100 ปี ไข่ปลาเล็กนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยงามครับนี่ฮะสมเด็จ100 ปี วัดระฆังครับไข่ปลาเล็กเนี่ยไข่ปลาเล็กจุดเดียวเล็กๆนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะธรรมชาติเขานี่ฮะความเก่า นี่ครับเอา700ครับผมนี่ฮะสมเด็จ100 ปีวัดระฆัง ดูนะครับตัดด้านข้างเห็นไหมครับ นี่ฮะ แล้วเนื้อเขาสวยมาก นี่ฮะเอา700ครับ100 ปีวัดระฆัง ไข่ปลาเล็ก นี่ฮะ รายการที่27ครับต่อไปรายการที่28ครับนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อคลนครับวัดท่า แซะนะครับนี่ฮะภาคใต้นู้นครับผม นี่ฮะ โอ้ยเนื้อเขานี่แห้งเก่าจริงนะเนี่ยมวลสารเพียบเลยครับ หลวงพ่อคลนครับวัดห้าแซ่นะครับ นี่ฮะพระปิดตาเขานี่เอกลักษณ์เนื้อเขา เนื้อธรรมชาติจริงครับนี่ฮะ คนวัดห้าแซะ นี่ดูโอ้โหสวยครับ นี่เอา500ครับผมนี่ฮะบ้านๆเลยนะครับสไตล์บ้านๆเลยดูโอ้โห คนวัดท่าแซะ500ครับ ต่อไปรายการที่29ครับอันนี้เป็นชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงครับนี่ฮะ ดูความเก่าเขา ความแห้งนะฮะนี่ แห้งเก่านี่มีครับเห็นไหม ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่ นะครับมีเนื้อเกินข้างแขนนะครับนี่ฮะ นี่ครับ แล้วสวยด้วยนะครับด้านหลังนะครับร่องรอยด้านหลังก็เป็นธรรมชาติระเบิดระเบิดนะครับ นี่ฮะครับระเบิดชิ้นเงินนะครับคาบระเบิดระเบิดอย่างเงี้ย นี่ฮะ สวยครับผม โอ้โหดู นี่ครับ ชินราชใบเสมา เก่าหิ้ง นี่ฮะสวยครับ นี่ฮะธรรมชาติเขาเห็นไหมครับตรงนี้นี่ฮะเว้าเป็นธรรมชาติตรงนี้จะไม่เว้าคือการตัดครับตัดของเขานี่ฮะ นี่ฮะ เอา700ครับผมรายการที่29ครับ700 บาท นี่ฮะ โอ้เก่าจริงคลาสสิก700 บาทครับรายการที่29ต่อไปรายการที่30ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนี่ฮะ สมเด็จ น่าจะเป็นคาบกุครับองค์เต็มไปหมดเลยครับนี่ฮะคาบกุคาบอะไรนะ นี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวญาตเช็ดกล้องนะครับ ห้องนี้นี่เก่าจริงดูนะครับรายการที่30ครับ เห็นไหม นี่ฮะคล้ายๆเหมือนคาบหนังปลากระเบนครับนี่ฮะ เราดูนะครับ โอ้โหแล้วปกคลุมไปด้วยคาบกุคาบ แน่นๆอันนี้แน่นครับฝังแน่นนะครับนี่ฮะ ฝังแน่นนะครับ ไม่ใช่ว่า โหสะกิดออกครับนี่ฮะ นะครับ มาดูด้านข้างนะครับอันนี้ผมได้มาแบบนี้นะครับเนี่ย ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ปกคลุมไปด้วยคราบขี้กุคราบ โอ้ทุกอย่างครับ เนี่ย อันนี้ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับผมรายการที่30นี่เอา500ครับผมนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่500 บาท สมเด็จนี่ฮะปกคลุมไปด้วยคราบกุ500 บาทรายการที่30ต่อไปรายการที่31รายการสุดท้ายครับอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ดูนะครับ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรคมๆอย่างเงี้ยเราดูใบหน้าครับเห็นไหม ร่องตานี่ เป็นกีบลึกเลยนะครับนี่ฮะ นี่คือลายมุ้งครับเห็นไหม สาสนิมแดงขึ้นตามองค์พระนี่ครับธรรมชาติ นี่ นะครับ โอ้เนื้อเขานี่แบบ จี๊ดครับจี๊ดนี่ฮะเราดูใต้ฐานครับร่องรอยการนี่ฮะช่อชนวนแล้วก็มีการตัดแต่ง เป็นธรรมชาติเขาครับ ดูด้านข้างอันนี้เนื้อเกินเห็นไหมจะเกิดจากการรอโบราณเนี่ย เราดูนะครับเห็นไหมมี นี่ครับเก่าจริง ของพวกเงินตรงนี้ สวยด้วยครับนี่ฮะ นี่นะครับ คลาสสิกครับ นี่ครับ อ้วนตึ๊บเลยนะครับนี่ฮะน่ารักดีครับ เอา500 บาทครับรายการที่31ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆใดนะครับ ชอบผ้าไหนสนใจผ้าไหนนี่ครับเบอร์นี้เลยนะครับ โทรมาสอบถาม โทรมาปิดได้ที่เบอร์ 089 214 1595 นะครับผม ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับหรือพี่ๆใดพร้อมสะดวกโอนก็ได้ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ